เอ็กใต้วัน เอ็กใต้กับชิดภูพาน จอหลังเท้าคนเดียว
เฮ้ยหมีดำไม่มาไม่เห็นหมีดำเลยวะ
อันนี้นี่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  ต่อสามสองไห้เนี่ย
วันนี้ตรงกับวัน
พี่เตี้ยต่อให้นะผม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 เอา ผมเอานี่ผมเอานี่ พี่เตี้ยเราสิร้อง เร็วเร็วเร็ว
ถือว่าเหรียญนี้เนี่ย เป็นเกมดาร์บี้แมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยครับ
กลัวจะลืมแล้ว อำป่วยแอร์ไม่มาเหรอ
เสียงเจ็บมา เสียงไทยไม่ดี ถือว่าเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับ
อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับใครที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ มาชมคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่มาแบบไม่ได้นัดหมายเลยครับนะครับ
จอห์นโดฮาวันนี้มาในนามของ
คู่นี้
เชียงกง
หลังเท้าล้วนๆนะครับจอห์นโดฮากับพี่ชัยเชียงกงนะครับชิด
คู่กับเชียง
ภูพานนะฮะกับเอ็กใต้นะฮะวันนี้โคจรมาเจอกันที่เพชรเกษมหกสิบแปดนะครับใครที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลนะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
นะครับ
ปาเตี้ย
เสื้อกั๊ก
พี่เตี้ย มันมีคนคนอยู่นะมันมันมีเสียผมนี่นะ มันมี
เอเราเราอยู่ทางคนเราห้อง
สามสอง มันมีอยู่เรื่องยางให้นะ
เสื้อสีน้ำเงิน แล้วก็เสื้อแดงคือเจ้าเอ็กใต้
อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับชิงเหรียญเรียบร้อยนะครับฝั่งจอห์นโดฮาได้เสิร์ฟนะครับ
ภาพหลังเท้ารับหลังเท้าครับ
ใครได้มากดแชร์ยาวๆนะฮะนะครับวันนี้เอ็กใต้นะฮะมาถึงถิ่น ฝั่งจอห์นเลยครับนะครับ
เสียงไหม
เห็นไหมล่ะ
นี้เราจะได้ดูความสามารถ ของจอนหลังเท้า
ตาพง
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เปิดง่ายๆครับเอ็ก
จับฟังโนนให้เนี่ยต่อหาสีก็ได้อย่าเสียงดังยางไปสกิดมักดึงกับไผ ถอดได้แม่หูไหม เอ้ย
เสิร์ฟต่อห้าสี่เสิร์ฟต่อห้าสี่
อ๋อ
เอาสี่พัน เสิร์ฟต่อนะ
อ่ะ
ล่าสุดจอนหลังเท้า
นะครับตอนนี้สกอร์ศูนย์เท่านะครับ
ชนะทางด้านของเจ้าหองพม่า ด้วยสกอร์
เพชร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 มานี่
สามต่อ
เพชรอย่าอย่าพูดเสียงดังนะเอาฝั่งนู้นต่อห้าสี่หรือสามสองให้หน่อยสักสี่ร้อยให้จับอยู่ลูกมามาใครก็ได้
ตอนนี้อยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ
ดูแล้วครับรู้แล้วครับ ครับ ครับตอนนี้สกอร์ครับศูนย์ ต่อศูนย์นะฮะ ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
ต่อศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ดูลูกเสิร์ฟจอห์นโดฮานะครับ ออกครับ เอาเพชรไหม นะครับตอนนี้ครับสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับเอ็กใต้ได้เสิร์ฟนะฮะ
ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับในสนามแห่งนี้ครับ ส่วนจอห์นหลังเท้าแล้วก็ชัยเชียงกงก็
ออกนะครับ
ประจำอยู่แล้วนะครับ
เพชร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  เพชร
เปลี่ยนเสียเปรียบ
นะครับตอนนี้สกอร์ครับ เอกใต้ได้เสิร์ฟสองต่อศูนย์
ธรรมดาแล้วครับ
จอห์นโดฮา
มีความฟิต
นี่ครับลูกทำ ตอนนี้เริ่มอยากจะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะพยายามฟิตร่างกายอยู่เรื่อยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ เสิร์ฟไปครับ
เอกใต้ครับ ชิดภูพานข้ามนะครับ
ง่ายๆครับ
จอห์นโดฮาซันแบ็กครับ ยังเกี่ยวครับ
ที่ภูบัต เกี่ยว เชื่อมเท้ามากครับ
โอ้โห เกมเกี่ยวนะครับ ตอนนี้จอห์นขาดแค่ลูกทำนะครับกำลังสภาพยังไม่มานะครับแต่ว่าลูกเสิร์ฟกับเกมรับนี้ยัง ถือว่าใช้ได้นะครับ ความสดตอนนี้อยู่ที่เอ็กใต้นะฮะแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ไม่ธรรมดาเอ็กใต้ครับช่วงนี้เขาฟิตนะครับนี่ครับ ชิดภูพานซันแบ็กครับหายครับ
ชิดภูพานครับ เจ้าตัวถึงก็ กระโดดสูงครับจังหวะนี้ สไตล์ตะกร้อ เกี่ยวกับหลัง ซันแบ็กอยู่แล้วล่ะครับสำหรับชิดภูพานครับเสื้อน้ำเงิน
ครับตอนนี้สกอร์นะครับฝั่งชิดภูพานนะครับขึ้นนำเอ็กใต้ขึ้นนำอยู่นะฮะ นะครับ
เกี่ยวแล้วครับชิดภูพาน
โอ้ไม่ข้ามนะครับ
ก็ตอนนี้อยู่ที่
พี่ชัยแย่งเสิร์ฟนะฮะ
พี่ชัยจะเสิร์ฟกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชัย รอราคาก่อนพี่ชัย
มาเอ็กใต้ยกขึ้นมาชิดภูพานครับนี่ครับ ไม่ธรรมดา
ภูพานเนี่ย
<laughs>
ความคล่องตัวของเจ้าตัวก็ถือว่าสร้างโอกาสได้ดี
ผมเรียกมันต้องเดินเลย
แรกครับ เกมเสิร์ฟของทีมโจเอ็กใต้ครับ
นี่ครับเป็นแต้มของเอ็กใต้แล้วนะครับสี่ต่อศูนย์นะฮะ
ก็ต้องยืนนะครับ
พี่ชัยนี่หยุดนะครับ เออไปเลยนะครับพี่ชัยเจอเอ็กใต้นะฮะสภาพจอนก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องระแวงพี่ชัยด้วยนะฮะ นะครับเอ็กใต้นี่โยงซื้อกำลังเจ้าจอนนะครับ
เตะจากหมื่น เตะหมื่น
โอ้โห นะครับ ตอนนี้ก็ศูนย์ต่อสี่นะครับ
นี้แฟนคลับที่สนาม เพชรเกษมหกสิบแปดถือว่าเยอะครับ ยูทูบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้ที่ช่อง
นะครับ
YouTube บ่าวโทตะกร้อบ้านๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ครับ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งไปเลย
จังหวะนี้ครับ
นะครับหนึ่งต่อสี่นะครับมาแล้วครับ ลูกเสิร์ฟจอนนะฮะ เอกใต้เป๋เลยครับ
สกอร์เท่าไหร่แล้ว
หนึ่งต่อสี่ครับ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่ง
ลูกเสิร์ฟจอนนะครับดูครับ
เจ้าจอนหลังเท้า
โอ้โห
และเสียใจได้หนึ่งแต้มครับ เสิร์ฟชิดภูพานแล้วเจ้าเอ็กใต้ใส่เสื้อแดงครับ ห่างกันเยอะแหละครับจังหวะครับ
ซื้อลูกทำของจอนโดฮาครับ นี่ครับลูกทำครับ ใครเข้ามานี้กดแชร์รัวๆเลยนะครับ คือ แมตช์จอนโดฮากับเอ็กต้านี้พยายามที่จะ เตะกันที่ เอส บี Stadium นะฮะแต่เลื่อนไปครั้งหนึ่งเพราะว่าจอนไม่สภาพไม่ได้ครับ ตอนนี้เริ่มมีรายการอีกแล้วนะครับที่ เอส บี Stadium นะครับเอ็กใต้กับจอนนะครับชิง สี่หมื่น บาทนะครับอาทิตย์นี้นะครับไม่น่าพลาดนะครับ
สี่ต่อหนึ่งครับ
จอนเดียวกับเตยหลังเท้านะครับไม่ถึงนะครับนะครับ ตอนนี้คิวจอนหลังเท้านี่ในฝั่งทนนี่ก็เยอะแล้วนะครับ
ชิดภูพานโอ้โห
โอ้ กระชากเตะลูกนี้ครับ
ภูพานนี่ก็เป็นแอดมินนะครับเป็นแอดมินอยู่สนามตะกร้อภูพานเหมือนกัน ก็ถือว่า
หนึ่งต่อสี่นะครับ
ของเจ้าตัวก็คือ ลูกซันแบ็กนะครับ
โอ้ถ้าข้ามไปนะครับไม่รู้จะรับได้หรือเปล่าชิดภูพานครับ
เดี๋ยวเราต้องได้ร่วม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 กัน แก้
มาจากไหนเนี่ยมาการท่าการท่าเรือเนี่ย
ครับ ตอนเอาพี่ชัยครับ ไปแล้วครับพี่ชัยครับ
ใจเอ้
ห้าต่อหนึ่งครับ
ยไปไปตัวตลกเปล่า
สวัสดีคุณไพฑูรย์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่เอาน้ำเนี่ย เป็นกำลังใจในการไลฟ์สดวันนี้ครับคู่ต่อไปเราจะไลฟ์สด
เอกใต้เสิร์ฟมานะครับจอนไปแล้วครับหลุดนะครับหกต่อหนึ่งครับ
การเจอกันระหว่าง ทางด้านของเจ้าโบ๊ทบางบ้าแล้วก็เจอ จากค่ายของกาญจนบุรีก๊อฟน้อยจังหวัด
สกอร์ตอนนี้หกต่อหนึ่งนะครับ
ทีเด็ดจากค่ายของกาญจนบุรีแล้วครับ สวัสดีทีมซ้ายโคราชด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วย
แชร์แล้วนะครับขอบคุณครับนะฮะ
เกม
จิรวุฒินะครับ จอห์นโดฮาท่าไหนครับ
โอ้โหเจ้าจอนครับ
ก็ยังมีสไตล์การเล่นนะครับ
ตัวเนี่ยก็ถือว่าทีเด็ดหลักด้านหลังเท้าอยู่แล้วนะครับ
เหลี่ยมก็ยังมีนะครับแต่สภาพไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับดูที่ลูกเสิร์ฟนะครับถ้าไม่ใช่แนวหลังเท้าจริงๆรับไม่ได้นะครับเสิร์ฟแรงมากนะครับดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหน้าทำไมชอบมายืนโชว์หุ่นไม่เข้าใจ
ดูครับ
จังหวัด
หนีเลยว่ะ
เอาโดนเกี่ยวครับพี่ชัยเชียงกงครับยกขึ้นมาเอา
แก้หนีเลยว่ะแก้อ้วน
ไปไหน
จอนโอ้ลูกนี้ครับ
สวัสดีพี่อูโบบานด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วย
เดินหนีเลยแก้เลยอ้วนได้ดินเดินหนีเลย
มันอายไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมายืนข้างหน้าพิมพ์ด่าเลยนะครับทางบ้านพิมพ์ด่าเลย
สวัสดีเวทนาคู่สร้างด้วยนะครับหรือ ป๋าพงคู่สร้างครับ สกอร์อยู่ที่
พิมพ์เข้ามาด่าเลยนะครับใครยืนบังนะครับ
ต่อหนึ่งครับ
ไม่ได้ด่าแอดมินนะด่าคนที่ยืนบัง
เอกตาเกี่ยวนะครับยกขึ้นมาชิด
ดูจังหวะของพิชิต
ภูพานครับ โอ้พี่ชัยเสียดายบอกว่าปล่อยให้ผมเกี่ยวครับพี่ชัยบอก
นี่
<laughs> พี่ชัยพี่ชัยจะเกี่ยวนะครับ พี่ชัยก็ใส่เสื้อท่าเรือเหมือนกันนะครับ
ในรายละเอียดเกี่ยวกับหลังเท้า
จอนก็ท่าเรือครับ
ตามหลักๆก็คือซันแบ็ก
ใช่ท่าเรือครับพี่ชัยนะครับ
จอนท่าอะไรนะ
ท่าน ท่าเรือ
ท่าเรือ
อ่ะท่าเรือเหรอ ไอ้ดูดูดูนะครับพี่ชัยเชียงกงครับ
น่าจะ
เหลี่ยมนี้จอนบอกไม่ให้ลงตัง
จอนไม่ได้เตะมาหลายปีแล้วนะครับเราเอาสภาพตอนนี้ครับจอน
เจ็ดต่อหนึ่งครับ
ตอนนี้มีคิวที่จะเดี่ยวกับโน้ต
ได้เจ็ดแต้มครับ
สายสี่ด้วยนะฮะนะครับแล้วก็จะเดี่ยวกับ
ทางด้าน และเสีย
ต็อกภูกระดึงด้วยนะฮะเยอะแยะนะครับนะครับ
เป็นได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้น ก็ถือว่าขาด
ในฝั่งทนนะฮะ
ความฟิตเจ้าจอนยังไม่
ลูกเมื่อกี้ถือว่าลงนะฮะแต่กรรมการบอกว่าออกนะฮะอาจจะไม่ทันเกมหรือเปล่าครับ
ความฟิตของเจ้าตัว และเจ้าตัวก็
สองต่อเจ็ดนะครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็ขุดบ่อล่อปลาแล้วครับ
จอห์นโดฮานะความฟิตอยู่ที่เอ็กใต้จริงๆครับ
ของเจ้าหยอกพม่าไปในราคาที่หลายหมื่นบาทครับของฐานนอกฐานใน
โอ้โหซันแบ็กชิดภูพานครับ เข้าหน้าเน็ตนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับใช้ได้ครับ
เกมหลังเท้าก็ถือว่าดีแล้วครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสองครับ
เจ็ดต่อสองเปิดนะครับ ยกขึ้นมาจอห์นโดฮาครับเอ็กใต้เกี่ยวโชว์ครับ ยกขึ้นไปซันแบ็กชิดภูพานนี่ครับหายนะครับ ขาดลอยครับ
แซมแซมโยนให้โลเลยเนี่ย
เอ็กใต้นะครับอู้หยอดนะครับลูกนี้พี่ชัยเชียงกงครับยกไม่ยกจอนบอกว่าปล่อยครับไม่ข้ามนะครับ ก็ คู่นี้น่าจะมีนะครับวันอาทิตย์นี้รอชมนะครับที่ เอส บี Stadium นะครับเจอกัน สี่หมื่น บาทนะครับใครชนะคอส สี่หมื่น นะฮะ จอนเดี่ยวเอ็กใต้นะครับ
สกอร์อยู่ที่
วันนี้ออเดิร์ฟนะฮะมา
จังหวะ
มีตัวบอร์ดทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชิดภูพานแล้วก็พี่ชัยเชียงกงนะครับ
อยู่แล้วล่ะครับ
เพราะฉะนั้นคือจังหวะนะครับของเอ็กใต้น่าจะดีกว่านะครับอาจจะได้ความฟิตนะครับ
เอกใต้
ในเหลี่ยมนี้ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เจ้าตัวก็แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเกมรับได้
ลูกนี้ออกชัดเจนนะครับ
มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นที
มวยน้อยก็ต้องยืนห่างๆอย่างเช่นข้างหลังผมนะครับนี่ครับ
น้อยอุดรนี่แหละครับ
เอ้ยนะครับ ล้นนี่ครับเอ็กใต้อย่างนี้น่าจะสบายนะครับ
จังหวะนี้ครับ
ได้แต้มนะครับ พี่ชัยงงครับ
น่าจะห่างแล้วครับ
สู้ไม่ได้ครับ ต้องไปวัดกันเกมเดี่ยวนะครับที่ เอส บี Stadium อาทิตย์นี้อย่าลืมติดตามนะครับจอนโดฮากับเอ็กใต้ครับ ตอนนี้สามต่อสิบนะครับ
สกอร์นำห่างแล้วครับ
ขาดลอย
สิบต่อสองห่างกันแปดแต้มเลยนะครับ น่าจะยื้อกันที่สิบสองคะแนนพอครับเกมนี้ครับ
ลูกเสิร์ฟมาครับเอ็กใต้นิ่งมากครับโอ้โห จอนนี่ครับไม่มีสภาพนะฮะ
หมดนะ ก็
สวัสดีนะครับทักทายพี่เป็ดนะครับ
สกอร์อยู่ที่สิบต่อสองครับเจ้าเอ็กซ์เสิร์ฟ
อะไรถ่ายวิดีโออะไร
ชิดภูพานใช่ครับใช่ชิดภูพานครับเสื้อสี
ชิดภูพานี้ช่วยเอ็กใต้ได้เยอะนะครับ รอซันแบ็กอย่างเดียวนะครับสามต่อสิบนะครับ
สกอร์อยู่ที่สามต่อสิบครับ
มองดิ
ต๊อกต๊อกต๊อก เอาไหมเอาไหม
เสิร์ฟจบแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ โอ้โห หลอกหลังเท้าได้ดีครับจังหวะของเจ้าจอน
สี่ต่อสิบนะครับ
ทีเด็ดเรื่องหลังเท้าอยู่แล้วครับสำหรับเจ้าจอน
บริเกมสิบสองนะครับเหลือแค่สองแต้มนะครับฝั่งของเอ็กใต้นะครับ ลูกเสิร์ฟจะโอ้ชิดภูพานเอาหน้าแข้งเปิดนะครับ
โอ้หน้าแข้งครับเสียไทยไปไหน โอ้โหไม่ได้
ห้าต่อสิบนะครับลูกนี้ออกนะครับถือว่าออกนะครับ
ต้องสร้างเลยนะครับ
ชิดบางผีลูกเสิร์ฟจอนี้น่ากลัวนะครับ
สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสิบครับ
ลูกเสิร์ฟคมมากครับดูครับลูกหยอดอีกนะครับ
เสิร์ฟดีครับ ดูครับ
โอ้โหยกนะครับเอ้าชิดภูพานนะครับ
ที่ไหนครับ
หกต่อสิบนะครับ
รอราคาหรือเปล่าครับ
ยกได้สวยนะครับเมื่อกี้นะฮะ
อย่าประมาทนะครับ ตีตื้นขึ้นมานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับสำหรับเจ้าจอนครับ
คู่เอกวันนี้ไฮไลท์นะครับผมแจ้ง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ไปไหนเช็ค
เจ็ดต่อสิบนะครับ
เจ็ดต่อสิบครับ
เฮ้ยขากล้อง
หลุดนะฮะ คู่เอกในรายการในวันนี้นะครับโดพุทธบูชานะครับเดี๋ยวแปลข้ามฟรีกับต้นราชบุรีนะครับรอชมนะครับ
ต้อง
มาดูว่าโด สตึกนะฮะนอกบ้านจะประมาณไหนนะฮะ
สิบครับห่างกันเราเราแต้ม
นะครับ ก็ต้องวัดนะครับ หัวใจล้วนๆนะครับ
เพชรเกษมหกสิบแปดวันนี้ก็ถือว่าเพื่อนสมาชิกถือว่าเยอะแล้วครับท่านไม่รู้จะต้องมาบรรยายเกมการแข่งขัน ฝากกดติดตามทั้งหน้ากระดาษเฟซบุ๊ก ทั้งระบบเพจแล้วก็
โอ้ยลูกเสิร์ฟครับโอ้ลูกเสิร์ฟครับ แปดต่อสิบนะครับ พูดยังไม่จบนะครับบอกเลยนะฮะว่าสภาพไม่มีนะครับเกมลากเกมทำนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักนะครับเยอะมากนะฮะน้ำหนักอ้วนนะครับจอน อาจจะหนักกว่าเอ็กใต้ด้วยซ้ำนะฮะชั่วโมงนี้นะครับแต่ลูกเสิร์ฟนี่ครับคมกริบนะครับ ดูครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับไปครับ เก้าต่อสิบนะครับ ลูกเสิร์ฟนี่น่ากลัวนะครับจอนโดฮาครับ
ทางด้านของเสี่ยชัยเชียงกง
โฟกัสที่ลูกเสิร์ฟนะฮะ
สกอร์อยู่ที่เก้าต่อสิบครับ
มาครับเอ็กใต้ครับยกขึ้นไปชิดภูพาน โอ้ลูกนี้ครับแก้ไขได้ดีครับชิดภูพานครับ
เจ้าเอ็กใต้พยายาม
คือเบนเทพเขาพุทธบูชาครับนะครับโอ้โหบัญชีวาจังไดครับผม ห้องกระติดกับสนามนะครับว่าเขาพุทธบูชาจะเขาใช่ครับผม
สกอร์อยู่ที่สิบต่อเก้าครับ เสียชัย จังหวะง่าย
ไม่ข้ามนะครับตรงนี้ครับ ได้แต้มนะครับสิบเอ็ด ต่อแปดนะครับ คู่ต่อไปน่าจะเป็นพี่ออฟนครปฐมนะครับเดี่ยวแปรครับฟรีกับพี่ชัยเชียงกงอ๋อพี่ชัยแขนงอนะครับ
น่าจะเป็นรถ
โน้ตไม่น่าจะทันนะครับเพราะว่าก๊อฟน้อยก็ยังเพิ่งมานะฮะ ได้แต้มครับสิบเอ็ดนะครับเหลือแค่แต้มเดียวนะครับ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดต่อเก้า
เสมอเกมนะครับนี่ครับปีศาจครับ ถ้าติดเน็ตนี้จ่ายเลยนะครับปีศาจนะครับถ้าติดเน็ตนี้จ่ายเลยนะครับ เกมไม่เกมครับ โอ้นะครับปีศาจจ่ายครับ <laughs> อ๋อครับผมนะครับเป็นบางคู่นะครับ ก็พี่ให้พี่ต้นรอซันแบ็กไงอ่าซันแบ็กอย่างเดียวแลกแลกกับชิดภูพานเลยครับ มาลูกเสิร์ฟโอ้โห เอกใต้ครับ มานะฮะจอห์นโดฮางไงครับนี่ครับ เก้าสิบต่อสิบสองครับ หวัดดีนะครับทักทายนี่
ไอ้ยองสู้ไม่ได้
ป๋าพงนะครับคู่สร้างนะฮะไอ้ยองเหรอ ไอ้ยองสู้ได้อยู่มั้งมันไปฝึกอยู่มั้ง
เออ
ไอ้ยองมันจะแก้กับจอห์นโดฮาอยู่นี่
สาธุเขาจะไปสาธุ
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่ามันขอแก้ในบ้านไง
สาธุ
เกมไม่เกมนะครับอยู่ที่เจ้าเอ็กใต้แล้วฮะตอนนี้เอ็กใต้ครับ ยกขึ้นไปลูกนี้เอาไม่โดนลูกอีกครับ สิบเอ็ด สิบสองครับ พลาดเองนะครับ ยกถือว่าสวยแล้วนะครับ ครับ ขานอกนะครับยังไงครับ จากที่รูปเกมนะฮะไม่มีทางสู้ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ ลูกเสิร์ฟจอห์นโดฮาครับเอา
อุ้ย
โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ
รับไม่ทันเลยเนี่ย
หลอกหน้าเท้าด้วยนะครับ นิกเตี้ยได้ไหมนะฮะน่าคิดนะครับ
เกมในกันนี้ครับใกล้จะเกมแล้วครับแต้มเดียวครับ สกอร์
เกมไม่เกมครับไม่โอ้ ไม่เกมครับพลิกเน็ตเฉยเลยครับ ดวงดีจริงๆครับโอ้ นึกว่าเกมไปแล้วครับ
เล่นในการ
โอ้จอห์นโดฮามีทีเด็ดหรือเปล่าครับ ที่เห็นเห็นนี่ก็เบียดมานี่ก็เพราะลูกเสิร์ฟนะฮะ ทำให้เอ็กใต้นี่หลงไปสองสามลูกอยู่เหมือนกันนะครับ
ชิดภูพันธ์แล้วก็
สุดก็คือสุดนะฮะลูกเสิร์ฟครับนี่ครับ โอ้ลูกนี้ครับ
มันน่าจะเถอะพี่ชัยออกไปเลย
ต่อนะครับ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบสองต่อสิบเอ็ดครับเกม
เกมไม่เกมครับ
เสียใจขึ้นจังหวะหนึ่งไปไหมจังหวะนี้
เกมครับนี่ครับ ไม่ลูกทำนะฮะขอบคุณครับนะครับขออนุญาตตัดคลิปนะฮะ เอ็กใต้ชิดภูพานนะฮะ